สวัสดีจ้ะพี่น้องคลิปนี้แม่ดาวก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเข้าปูนองค์พระด้วยจ้ะพี่น้องเป็นการเข้าปูนหรือว่าเข้าก้อนปูนองค์พระจ้ะพี่น้องเป็นพระขนาดเล็กจ้ะพี่น้องพระเอ่อขนาดตั้งหน้ารถเฮานี่แหละจ้ะ ขั้นตอนหรือว่ากรรมวิธีการเข้าปูนพี่น้องเฮาบ่ได้ฟ้าวนำเวลาเด้พี่น้องแต่ว่าเฮาฟ้าวนำน้ำปูนจ้ะ ปูนของเฮาแข็งไวไวหรือว่าแข็งไวไวจ้ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเฮาผสมปูนเข้าองค์พระพี่น้องเอ่อหรือว่าเข้าองค์พระที่เฮาจัดเรียงไว้นี่พี่น้องเฮาจะเข้าได้เที่ยละบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องเฮาจะแบ่งเข้าได้เที่ยละน้อยๆเด้อจากที่เกินเปิดทางการทำงานเข้าปูนมาพักนึงพี่น้องเฮาก็มาเว้าถึงการทำงานเข้าปูนของเฮาได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องโดยการจัดองค์พระเนี่ยพี่น้องเป็นสี่องค์เด้อจ้ะพี่น้องสี่องค์นี้ก็จะสามารถเกาะเข้าปูนได้หนึ่งก้อนจ้ะ
หลังจ้า
สืบเนื่องจากว่าองค์พระเฮาองค์น้อยๆจ้ะพี่น้องเฮาก็เลยสามารถเข้าก้อนปูนได้เทื่อละสี่องค์พร้อมกันได้เลยเด้อจ้า เฮามาเว้าจุดเริ่มต้นของการเข้าปูนพี่น้องหลังจากเฮาจัดเอ่อองค์พระไว้ทั้งหมดสี่องค์จ้ะพี่น้องเป็นกลุ่มๆแล้วจ้ะพี่น้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้องจะได้สะดวกในการทำงานจ้ะพี่น้องขั้นแรกเฮาจะหยอดน้ำปูนพี่น้องใส่ระหว่างเอ่อตรงกลางขององค์พระทั้งสี่องค์เลยเด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นการยึดฐานองค์พระให้ติดกันนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็ค่อยๆหยอดน้ำปูนให้เต็มในช่องว่างระหว่างสี่องค์นะจ้ะพี่น้องหยอดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเพื่อเฮาจะใส่น้ำปูนนี่ปิดองค์พระนั่นเองเด้อจ้ะระหว่างองค์พระที่เฮาวางเรียงสายลายไว้นี่พี่น้องเฮาจะสลับเข้าปูนไปได้อจ้ะพี่น้องเฮาจะบ่เข้าองค์เดียวกุ้มก้อนเดียวเทียเดียวได้อจ้ะพี่น้องเฮาจะสลับไปมาทั้งหมดมีทั้งหมดห้าก้อนเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่เนื้อปูนพี่น้องปิดองค์พระด้านเศียรพระเรียบร้อยหมดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องปิดให้สนิทเด้อจ้ะขอย้ำว่าปิดให้สนิทหลังจากนั้นเฮาก็จะมาเริ่มเข้าปูนในด้านข้างของเอ่อองค์พระเด้อจ้ะพี่น้องโดยการเข้าไปรอบๆจ้ะพี่น้องสลับไปมาจ้ะ
เวลาเราเข้าปูนจ้ะพี่น้องเฮาจะต้องปิดองค์พระพี่น้องเนื้อพระนี่ให้หมดเลยเด้อจ้ะพี่น้องทุกด้านทุกมุมจ้ะพี่น้องเฮาจะเอาเนื้อปูนนี่เอ่อทับให้หมดให้สนิทเลยเด้อจ้า เฮาเข้าปูนมาสักพักนึงพี่น้องเฮาก็จะพักหน้าปูนไว้ให้ปูนปูนเพิ่นเริ่มแข็งก่อนนะจ๊ะเฮาถึงจะลูบปูนต่อได้จ้ะพี่น้องเฮาก็จะมาเข้าปูนชุดที่สองต่อเลยเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็จัดเรียงไว้คือเก่าเลยเด้อจ้ะพี่น้องก้อนละสี่องค์คือเก่าจ้ะพี่น้องโดยการหยอดน้ำปูนลงเอ่อระหว่างองค์พระเด้อจ้ะพี่น้องหยอดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อยึดฐานของเอ่อองค์พระให้ติดกันเด้อจ้ะพี่น้องการทำงานของเฮาก็สลับไปมาคือเก่าจ้ะพี่น้องหลังจากที่เอ่อเนื้อปูนขององค์ชุดแรกเพิ่นเริ่มหมาดพี่น้องเฮาก็จะมาลูบเอ่อปูนเนื้อปูนเพิ่มขึ้นอีกจ้ะพี่น้องการลูบเทียนนี้เฮาจะลูบเพื่อให้เนื้อปูนของเฮาเสมอกันเด้อจ้ะพี่น้องเว้ามาถึงตอนท้ายแล้วพี่น้องแม่ดาวก็ลืมบอกประโยชน์ของการเข้าปูนเนาะจ้ะถ้าเฮาเข้าปูนดีๆพี่น้องเข้าปูนบ่ให้รั่วนะจ้ะพี่น้อง
บ่ให้เห็นองค์พระปิดองค์พระให้สนิทนะจ้ะเวลาเฮาเททองเหลืองจ้ะพี่น้องทองเหลืองก็จะบ่รั่วถ้าเฮาเททองเหลืองแล้วมันมีรั่วก็แสดงว่าการงานเข้าปูนของเฮาเข้าบ่ดีนั่นเองเด้อจ้ะพี่น้องและผลเสียของการเททองเหลืองรั่วเนาะจ้ะพี่น้องงานองค์พระของเฮาก็จะเทออกมาบ่เต็มองค์จ้ะพี่น้องก็เฮ็ดให้งานเฮาเสียหายจ้ะบางเทื่อก็เสียรูปทรงจ้ะพี่น้องซ่อมบ่ได้ก็ต้องมาเริ่มต้นเฮ็ดใหม่เปลืองต้นทุนเปลืองวัตถุดิบอีกเนาะจ้ะพี่น้อง
คลิปนี้แม่ดาวก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาวแหน่เด้อจ้า